ยกเลิก112ประยุทธ์ ประยุทธ์
รู้หรือไม่ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มทะลุฟ้า นับตั้งแต่ปี 2558 มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยอ้างว่ามาเรียกร้องประชาธิปไตย โดยมีชื่อกลุ่มว่ากลุ่ม New Democracy Movement หรือ NDM โดยมีแกนนำหลักอาทิ รังสิมันต์ โรม ชลธิชาแจ้งเร็ว และพรชัยยวนยี หลังจากเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องจนเกิดความรุนแรง กลุ่มได้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และภายหลังจากนั้นแกนนำกลุ่มได้ทะเลาะกันในเรื่องของอุดมการณ์และเงินสนับสนุน จนแยกตัวไปตั้งกลุ่มกันเอง อาทิ กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย Democracy Restoration Group หรือ DRG และหลายคนออกมาอยู่เบื้องหลังกลุ่มเห็นต่างทางการเมือง คอยทำหน้าที่เสมือนพี่เลี้ยงให้กับกลุ่มน้องๆ ซึ่งกลุ่มได้เคลื่อนไหวภายใต้พรรคอนาคตใหม่ในช่วงนั้น จนกระทั่งปี 2563 หลังพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ นายธนาธรและปิยบุตรก็วางแผนสร้างม็อบขึ้นมา โดยจัดตั้งกลุ่มเด็กที่ทางพรรคได้วางเครือข่ายไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง โดยปลุกกระแสให้ออกมาทำกิจกรรมแฟลชม็อบ พร้อมกับใช้กลุ่มเครือข่ายนักวิชาการ อาทิ ธรรมศาสตร์และจุฬา ให้สร้างกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม และกลุ่มรีเดมขึ้นมาตามลำดับ โดยมีนายปิยบุตรเป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้ เนื่องจากแกนนำถูกดำเนินคดี และสังคมก็เห็นแล้วว่าเป็นการกระทำที่ผิดจริง จนปัจจุบันพรรคก้าวไกลเห็นว่านายจตุภักดิ์มีความสามารถนำมวลชนได้ และเป็นเด็กที่มีอุดมการณ์สามารถเป็นแกนนำได้ จึงได้จัดตั้งกลุ่มทะลุฟ้าขึ้นมา โดยใช้ประเด็นโจมตีสถาบันแอบแฝงในทุกการเคลื่อนไหว และก่อเหตุก่อกวนติดป้ายทั่วกรุง โดยให้เด็กเก่าพรรคอนาคตใหม่ คือพิมมณีโชติมาคอยทำหน้าที่เป็นโฆษกและพิธีกร รวมทั้งคอยให้การช่วยเหลือกลุ่ม เพื่อให้สามารถชักใยสั่งการได้ตลอดเวลา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นเซฟเฮาส์ของกลุ่มทะลุฟ้า ซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการซ่องสุมอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมก่อเหตุกวนเมือง ก็พบว่าเป็นบ้านของแฟนสาวนายพรชัยยวนยี โดยนายพรชัยได้รับเงินสนับสนุนจากทางพรรคก้าวไกลในการเช่าบ้าน และนอกจากนั้นอาหารบางส่วนที่ได้รับเงินสนับสนุน ก็ได้มาจากศูนย์เส้นด้ายที่อยู่ซอยพหลโยธิน 11 ห่างจากบ้านพักไม่กี่ร้อยเมตร ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าศูนย์เส้นด้ายนั้นถูกจัดตั้งโดยสมาชิกพรรคก้าวไกลทั้งหมด ตอนนี้ท่านเห็นแล้วหรือยังว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายในปัจจุบัน
พวกกูเจอทะลุฟ้าแต่ดินกูพร้อมปะทุแต่ตัวนี้ก็บนได้ยินสติวิธีกูไม่มีอาวุธ